สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 อีกเช่นเคยนะครับ มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวใหม่ล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพร เรามาเริ่มกันที่ข่าวล่าสุดในวันนี้นะครับ กับคิวงานในวันที่ 27 มกราคม ปี 2567 นี้นะครับ ในงานเทศกาลกินของล้ำวัฒนธรรมจาวเหนือ ครั้งที่ 14 จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย และงานนี้นะครับ น้องกีต้าร์ขึ้นแสดงเวลา 21 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกานะครับ FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์นิภาพรห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆด้วยนะครับ และต่อมาเรามาดูข่าวความปัง กับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรลมส่าที่วัดถ้ำผาแด่นที่น้องกีต้าร์ทำกับซองเดอร์นะครับ และตอนนี้ติดอันดับแทบทุกคลื่นวิทยุเลยทีเดียวนะครับ โดยเมื่อล่าสุดจากการรายงานคนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ประจำวันที่ 20 มกราคม ปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ เพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแด่นก็ยังคงติดอยู่ในอันดับที่ 14 จาก 20 อันดับเพลงดังเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และยังเป็นเพลงที่ถูกเปิดออกอากาศมากที่สุดนะครับ ที่คนลูกทุ่ง FM 103 ประจำวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับแหมความปังของน้องกีต้าร์ยังปังไม่หยุดนะครับ และอีกคลื่นวิทยุที่ยังมาแรงไม่แพ้กัน ในลูกทุ่งรักไทย 90 นะครับ จาก 10 อันดับเพลงรักในวันที่ 20 มกราคม ปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ เพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแด่นของกีต้าร์นิภาพรก็ยังขยับมาอยู่อันดับที่ 2 เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คือความปัง ความฮอตตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ FC แฟนคลับของน้องกีต้าร์หลายท่าน ต่างชื่นชอบผลงานของน้องกีต้าร์และเข้าไปฟังเข้าไปขอเพลงในหลายๆคลื่นวิทยุ และสื่อออนไลน์ต่างๆ มากมาย จนเข้าไปอยู่ในใจ FC แฟนคลับได้อย่างเหนียวแน่นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และคุณผู้ชมนะครับ ก็ยังสามารถเข้าไปชมผลงานของน้องกีต้าร์ได้ในช่อง YouTube ของซองเดอร์และขอฟังเพลงได้ทุกคลื่นวิทยุอีกด้วยนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารข่าวดีล่าสุดของน้องกีต้าร์นิภาพรที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ใน NSP 98 นะครับ สวัสดีครับ